อาจเพราะมีต้นทุนในแวดวงการเมืองและกองทัพมาอย่างยาวนาน เพราะชื่อบิ๊กแดง พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการพระราชวัง ที่เพิ่งตกเป็นข่าว ถูกลงโทษฐานวินัย ปฏิบัติหน้าที่เกินขอบเขตความรับผิดชอบซึ่งเป็นช่วงเดียวกับความเคลื่อนไหวในการจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย และยังเป็นช่วงเดียวกับการประกาศเดินทางกลับบ้านของทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี แน่นอนว่าจากภาพถ่ายในอดีตของบิ๊กจ๊อดพลเอกสุนทรคงสมพงษ์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด บิดาของพลเอกอภิรัชต์ยืนเคียงข้างทักษิณเปรียบเสมือนสิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ของทั้งสองคนที่ถูกผูกโยงมาถึงรุ่นลูก อย่างพลเอกอภิรัชต์ที่ปรากฏภาพเดินทางไปลังกาวี เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม กับข้อครหาพบทักษิณก่อนเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 ในขณะที่ความคืบหน้าการจัดตั้งรัฐบาล ภายใต้แกนนำพรรคเพื่อไทย ได้เห็นโครงสร้างชัดเจนว่าสมการนี้ไม่มีพรรคก้าวไกล
จะไม่สนับสนุนการร่วมรัฐบาลของพรรคก้าวไกลในทุกกรณี
พร้อมกับความเคลื่อนไหวการผสมพรรคการเมืองข้ามขั้ว โดยมีแนวโน้มว่าพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติอาจได้เข้าร่วมรัฐบาล เพราะหลายฝ่ายก็ประเมินว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เดินหน้าหาเสียงสสและสวมาสนับสนุนชื่อเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น แต่ยังมองไกลไปถึงอนาคตเพื่อสร้างความแข็งแกร่งในฐานะรัฐบาล หากต้องรับการตรวจสอบอย่างเข้มข้นจากพรรคก้าวไกลในฐานะฝ่ายค้าน แน่นอนว่าความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมายังเพิ่มน้ำหนักข่าวลือที่ว่าพลเอกอภิรัชต์จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเดินเกมจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ด้วยหรือไม่ เพราะหากโฟกัสไปที่พรรคพลังประชารัฐก็ปรากฏชื่อกลุ่มก๊วนเตรียมทหารรุ่น 20 ในฐานะเพื่อนร่วมรุ่นพลเอกอภิรัชต์มากมายที่ห้อมล้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ยังแน่นแฟ้นนับถือเป็นพี่น้องมาอย่างยาวนานตั้งแต่ศึกษาที่โรงเรียนเซนคาเบียลโดยเฉพาะมาจากครอบครัวทหารเช่นกันหรือแม้แต่ความเคลื่อนไหวของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่ล่าสุดออกมาแฉเศรษฐาทวีสินก็เป็นพลเอกอภิรัชต์ที่ถูกโยงว่าอยู่เบื้องหลังด้วยหรือไม่เพราะมีความสัมพันธ์กับชูวิทย์ที่เป็นเพื่อนคบหามานาน ยิ่งไปกว่านั้นพลเอกอภิรัชต์ยังเคยมีกระแสว่าจะเป็นนายกคนถัดไปต่อจากชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 29 หรือแม้แต่การมีชื่อมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อรักษาสถานภาพเป็นกองทัพระยะยาวและกำหนดผบ.ทบ.เป็นหลักประกันความมั่นคงโดยเฉพาะวางคนตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 1 ในฐานะบันไดขั้นแรกที่จะไปถึงเก้าอี้ผบ.ทบ.รวมถึงหน่วยคุมกำลังปฏิวัติรับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพและ 25 จังหวัดภาคกลางของประเทศหรือหากย้อนไปในช่วงปลายรัฐบาลคสช.ในช่วงการจัดตั้งพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 ก็ยังปรากฏภาพระหว่างพลเอกประยุทธ์กับนักการเมืองตระกูลสะสมทรัพย์ที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่ง โดยหนึ่งในนั้นก็มีพลเอกอภิรัชต์ร่วมอยู่ด้วย ดังนั้นไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีในเหตุการณ์ต่างๆ สุดท้ายก็ยังมีชื่อพลเอกอภิรัชต์ที่หลายฝ่ายยังโฟกัสทุกความเคลื่อนไหวสำคัญที่มีผลต่อความเป็นไปของบ้านเมืองด้วย